Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
上！要赢就靠你们自己。小五，
这次大赛，冠军喜迎是武魂殿。
最后的冠军。
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมช่อง GuSu Land ค่ะ วันนี้แอดก็มาพร้อมกับความตื่นเต้นแบบสุดๆนะคะ แล้วก็โชคดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ทำงานครึ่งวันนะคะ กลับมาถึงบ้านค่ะ แอดยังไม่ทันได้เปิดไฟในห้องเลยนะคะ เปิดทีวีก่อนเลยค่ะ ตื่นเต้นที่สุดเลยนะคะ คือถังซานมาแล้วค่ะ ไม่น่าเชื่อค่ะ ไม่อยากจะคิดนะว่าถังซานจะมาเร็วขนาดนี้นะคะ ตอนแรกก็ยังคิดเลยค่ะว่าโดนแกล้งแน่ๆเลยเนี่ย อาจจะเป็นช่วงกลางปีปลายปีอะไรแบบนี้นะคะ พอมาวันนี้ค่ะ มันเหมือนแบบโอ้โห เหมือนเราวิ่งไปในทุ่งดอกไม้อะไรแบบนั้นอะความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นนะคะ แอดทั้งดูไปด้วยค่ะ ทั้งถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ คือมันตื่นเต้นดีใจจริงๆนะคะตำนานจอมยุทธภูตถังซานค่ะ มาเพียงแค่ อี พี เดียวนะคะ เขาก็บอกว่าจะมีการออกอากาศทุกวันค่ะ ทางช่อง ซี ซี ที วี แปด นะคะ ตามเวลาประเทศไทยคือ สิบเอ็ดนาฬิกา หลังจากนั้นก็จะมาลง on air ต่อที่แอปพลิเคชัน วี ที วี ค่ะ เพียงเท่านี้ก็สุขใจแล้วนะคะสำหรับซีรีส์ที่เรารอคอยเซียวจ้านค่ะ วินาทีแรกที่เห็นถังซานนี่ต้องบอกว่าตกหลุมรักเลยนะคะ คือถังซานสวยมากๆเลยค่ะถ้าว่าเดินคนเดียวนะคะ อยู่ในป่าค่ะ ผู้ชายไปเจอถังซานนะคะ ต้องคิดว่าเป็นผู้หญิงแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าหน้าเซียวจ้านแบบสวยหวานมากๆค่ะ และยิ่งรวบผมขึ้นไปแบบนี้นะคะ คือเหมือนอาหมวยค่ะ เหมือนผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งนะคะสำหรับตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะคะ เซียวจ้านของเราค่ะ ก็รับบทถังซานแน่นอนที่สุดนะพระเอกค่ะ ประกบกับอูเซวียนหวีนะคะ เป็นซีรีส์ย้อนยุคแฟนตาซีค่ะนี่ก็คือซีรีส์ฟอร์มยักษ์จริงๆของทาง Tencent นะคะ สร้างจากอนิเมะจีนเรื่องดังค่ะ หลายๆคนดูแอนิเมชันจบไปแล้วใช่ไหมคะ ดูแอนิเมชันอยู่ ส่วนแอดค่ะดูครึ่งๆกลางๆนะคะ ก็เป็นซีรีส์ค่ะแนวกลับชาติมาเกิดพร้อมวิทยายุทธนะคะ แต่ว่าที่เราดูค่ะใน อี พี แรกมันก็จะไม่เหมือนในอนิเมะใช่ไหมคะ ในอนิเมะก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่ว่ามันคล้ายๆกันค่ะสำหรับ อี พี แรกนะคะ ตัวละครอื่นก็ยังไม่ออกมาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวระหว่างถังซานแล้วก็พ่อของเขานะคะ แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านของเขาค่ะ คือถังซานนั้นยังไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็สำหรับดาราค่ะ ที่แสดงเป็นพ่อของถังซานก็คือคุณเคนนี่บีนั่นเองนะคะ เป็นนักร้องนักดนตรีและก็นักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆของฮ่องกงค่ะ วันนี้ สิบสามนาฬิกานะคะเซียวจ้าน welcome ถังซานด้วยนะคะในการอัพภาพภาพนี้ลงบน account เว่ยป๋องเซียวจ้านนะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะก็เป็นค้อนตีตะปูนะคะค้อนธรรมดานี่เองนะคะทางด้านขวามือค่ะก็เป็นเหมือนหญ้านะคะ เซียวจ้านค่ะก็บอกว่าใช้ของจากรอบๆตัวพร้อมที่จะตื่นแล้วพร้อมค้อนกับหญ้าถังซานสปิริตคู่เลยนะคะแบบนี้ค่ะ ขอบคุณเซียวจ้านสำหรับการอัปเดตด้วยนะคะ หลังจากนั้นอีกหกนาทีนะคะเซียวจ้านซีโอก็แชร์โพสต์ของเซียวจ้านด้วยนะคะพร้อมกับติดแฮชแท็กค่ะละครทีวีโต้หลัวคอนติเนนต์ออกอากาศ เขาก็มีข้อความนะคะบอกว่ามาแล้วจ้าพี่สามกำลังจะเริ่มปลุก ก่อนหน้านั้นช่วง สิบสองนาฬิกานะคะเซียวจ้านซีโอค่ะก็อัพภาพภาพนี้ของเซียวจ้านนะคะถังซานนั่นเองค่ะกำลังตีเหล็กนะคะ พร้อมข้อความที่บอกว่าจิตวิญญาณแห่งความรักความกล้าหาญความบริสุทธิ์ตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปมาติดตามชมถังซานผู้กล้าหาญกับเซียวจ้านกันเริ่มต้นการเดินทางไปยังแผ่นดินใหญ่ของโต้หลัว เซียวจ้านทำให้แอดสับสนมากเลยนะคะสำหรับภาพลักษณ์ของถังซานคือถังซานที่เซียวจ้านเป็นคือสวยค่ะทั้งสวยทั้งหล่อจริงๆนะคะ ก่อนหน้านั้นช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีนะคะเซียวจ้านซีโอค่ะก็ได้แชร์โพสต์มาจาก account นะคะในเว็บบอของโต้หลัวคอนติเนนต์ด้วยนะคะ ก็คือเป็นตัวอย่างซีรีส์เรื่องนี้ค่ะพร้อมกับแฮชแท็กละครทีวีโต้หลัวคอนติเนนต์เริ่มออกอากาศ ไล่ล่าความฝันอย่างกล้ากล้ากลัวรอคอยถังซาน นี่ก็แท็กเซียวจ้านไปด้วยนะคะ โต๊ะอินของเซียวจ้านค่ะวันนี้ก็ welcome ถังซานเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่เราเห็นค่ะเซียวจ้านหล่อมากๆเลยนะคะเซียวจ้านมาพร้อมกับข้อความที่บอกว่าถังซาน on air แล้วมาร่วมผจญภัยในดินแดนโต้หลัวกับผมกันครับ แล้วก็สอง Official นะคะของตำนานจอมยุทธภูตถังซานในโต้อินค่ะ TikTok จีนค่ะก็มีอัพคลิปเซียวจ้านนะคะพระเอกนางเอกค่ะนักแสดงที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้ค่ะก็คือมาร่วมกันทักทายแฟนๆนะคะพร้อมข้อความที่บอกว่าความประหลาดใจกำลังจะมายินดีต้อนรับสู่โต้หลัวคอนติเนนต์ยิ่งเห็นก็ยิ่งตื่นเต้นนะคะดีใจมากๆเลยค่ะที่ซีรีส์เรื่องนี้ on air สักทีนึงนะคะดีใจกับเซียวจ้านและก็ทีมงานด้วยค่ะแล้วก็ส่วนเซียวจ้านสตูดิโอก็ไม่พลาดนะคะอัพคลิปในโต้อินค่ะ welcome ถังซานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมกับข้อความค่ะที่บอกว่าเซียวจ้านเซียวจ้านรอที่จะถูกเรียกจิตวิญญาณการต่อสู้ที่กระหายเลือดและอยู่ยงคงกระพันถังซานออนไลน์อยู่ละครตัวหลัวคอนติเนนต์ ซี ซี ที วีซีรีส์ค่ะก็มีอัพคลิปเซียวจ้านอวยพรช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วยนะคะ
Hello，大家好，我是肖战。没想到斗罗大陆这么快就要跟大家见面了，尤
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในตอนนี้ ฉันหวังว่าความสุขจะอยู่กับคุณ และใช้เวลาช่วงวันหยุดที่ดี เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้อย่าลืมล็อกช่อง ซี ซี ที วี แปด แล้วก็ในคลิปค่ะเซียวจ้านก็มาอวยพรมาพูดคุยมาเชิญชวนให้ชม ซีรีส์เรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานด้วยนะคะเซียวจ้านบอกว่าสวัสดีครับผมเซียวจ้าน ผมไม่คิดครับว่าตำนานจอมยุทธภูตถังซานจะได้มาพบกับทุกคนเร็วแบบนี้ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะมาถึงในเวลานี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หวังว่าละครเรื่องนี้จะอยู่เป็นเพื่อนคุณในช่วงวันหยุดที่แสนงดงาม ตรุษจีน ไม่รวมกลุ่ม อยู่บ้านดูละครตำนานจอมยุทธภูตถังซาน แล้วก็อย่าลืมเปิดช่อง ซี ซี ที วี แปด ถังซานรอพวกคุณอยู่นะครับเซียวจ้านในคลิปนี้แบบดูเด็กดูหน้าหล่อมากจริงๆนะคะ ถึงเซียวจ้านไม่บอกให้เรา standby อยู่บ้านดูถังซานนะคะ เราก็จะอยู่อยู่แล้วนะคะ ดูแล้วดูอีกค่ะ จอมยุทธภูตถังซานมาค่ะ คุณถังเจียซันเศร้านะคะ ตรงนี้ค่ะก็มีการพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ เขาก็บอกว่าผมดีใจมากครับที่งานงานนี้ทำให้ผมได้พบกับทีมที่ทุ่มเทจริงๆ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการสร้างเป็นละครโทรทัศน์ ผมได้ดูแล้วผมชอบมากๆเลยครับ ก็แสดงว่าผู้แต่งเรื่องนี้พอใจเซียวจ้าและนักแสดงทุกๆคนทีมงานทุกคนที่ทุ่มเทมากๆค่ะ ปิดท้ายการอัปเดตข่าวของเซียวจ้านวันนี้ค่ะที่เซียวจ้านสตูดิโอนะคะช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกากับอีกสามนาทีค่ะเซียวจ้านสตูดิโอนั้นอัพภาพ หก ภาพนี้เป็นเซตแรกนะคะ ก็เป็นชุดที่เซียวจ้านหล่อแบบสุดๆไปเลยนะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีค่ะ พร้อมข้อความนะคะที่บอกว่ามองขึ้นไปดูสวรรค์และโลก และสวมวิญญาณของหลี่จื้อเฉิน เซียวจ้านสวมแจ็คเก็ตสีดำเข้าร่วมงานแถลงข่าวตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ถังซานพร้อมที่จะปรากฏตัวด้วยความเมตตาและไม่ล้มเหลว